สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอพี่อ้อมนะคะ เจ้าของ LAO CITY THAI Restaurant นะคะ เป็นอาหารอีสานนะคะ because ได้รางวัลจากพี่อ้อมที่คลิกไลค์แฟนเพจ I love shopping 24 hour com นะคะ
I love shopping ค่ะ
100 เหรียญค่ะ อาหารที่นี่แซ่บเวอร์ค่ะ อร่อยแล้วก็ราคาเป็นกันเองนะคะ ร้านอยู่ตรงถนน
Ultimo Road ค่ะ
อาร์เตโมรถ opposite มา
The Peak ค่ะ Patty Market ค่ะ Market
แพทตี้มาร์เก็ตนะคะ ต้องมาชิมกันนะคะ เพราะอาหารแบบว่าแซ่บเวอร์ค่ะ
ค่ะ
ขอขอบคุณพี่อ้อมมากนะคะแล้วก็
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอฝากเพื่อนๆให้ชม
กดไลค์นะคะ I love shopping ค่ะ
นะคะแฟนเพจ www iloveshopping24hour.com นะคะ
ค่ะแฟนเพจ
แล้วจะมีกิจกรรมดีๆ ต่อไปให้เพื่อนๆ ช่วยมาติดตามชมกิจกรรมของเว็บเพจนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ